ก็โดยปกติมันจะมีแหวนนะครับ ปรากฏว่าแหวนหายนะครับ ผมก็เลยใช้กาวทาประเก็นทานะครับ หลังจากที่ผมได้หมุนเข้าไปแล้วนะครับ ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ประแจแหวนเบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เฮ้ย เบอร์ยี่สิบสองนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ อุ้ย ระวังปลั๊กแตกด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ขันแน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เสียบปลั๊กนะครับ โอเค นี่เป็นตัวที่สองนะครับ แหวนไม่มีผมก็ทากาวทาประเก็นนะครับ แล้วก็ เสียบกลับไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ โอเค ขันแน่นแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ใช้เทคนิคในการเสียบ ใช้มือลูบคลำดูนะครับ แล้วก็เสียบในที่มืดนะครับ สำหรับ speed sensor นะครับ ตัวยาวใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ สำหรับตัวสั้น ตรงนี้นะครับ ใส่น็อตเบอร์สิบ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ speed sensor สองตัว โอเค ใส่ speed sensor สองตัวเสร็จแล้ว ตัวสั้นกับตัวยาว แล้วก็ ใส่ ตัวควบคุม ปริมาณน้ำมันนะครับ การฉีดการจ่ายน้ำมันนะครับ เกียร์สองกับเกียร์สามเรียบร้อยแล้ว เกียร์สอง เกียร์สามเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะประกอบ solenoid valve นะครับ สองตัวนะครับ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ เอ บี ครับ หลังจาก ใส่ solenoid valve นะครับ เอ บี ใหญ่กับเล็กนะครับ สองตัว ขันน็อตให้แน่นแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ใส่น็อตตัวนี้นะครับ ก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใส่ ที่วางแบตเตอรี่นะครับ โอเค ใส่ที่วางแบตเตอรี่แล้วก็ใส่กรองอากาศนะครับ ครับ ใส่กรองอากาศ ใส่น็อตกรองอากาศ ขันน็อตนะครับ ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวท่ออากาศนะครับ หลังจากนั้นก็จะเหลือแต่ใส่แบตอย่างเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ใส่หมดครบทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ประกอบกลับแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องร้อนแล้วตอนนี้ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ปรากฏว่าอาการกระชากหายนะครับ แก้ไขได้ด้วยการถอดออกมาล้างนะครับ ได้ผลนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะเข้าเกียร์แล้ว เกียร์ถอยเนี่ยจะกระตุก กระชากเลยนะครับ คือเหยียบเบรกไว้เข้าเกียร์นี้นะครับ จะมีอาการ สมมติว่าเข้าเกียร์ D นะครับ แต่ก่อนนี่จะกระตุกอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็กระชาก ตอนนี้หายนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าโซลินอยด์เกียร์นะครับ หรือไม่ก็เป็นเพราะว่า ไอตัวควบคุม ควบคุมไอ้น้ำมันนะครับ บริเวณเกียร์สาม เกียร์สามนะครับ น่าจะมีคราบสกปรกนะครับ ผมถอดออกมา มีน้ำมันไหลเยิ้มลงไปนะครับ หรือไม่ปลั๊กไม่แน่นนะครับ ลองดูนะครับ มีอยู่ สามจุดนะครับ ที่ต้องเช็คนะครับ คือ โซลินอยด์ โซลินอยด์เกียร์นะครับ เอ บี แล้วก็ อ๋อแล้วก็ ตัวควบคุมปริมาณ แรงดันน้ำมันนะครับ เกียร์สองกับเกียร์สามนะครับ ตามคลิปนะครับ แล้วก็ ตัว speed sensor นะครับ ไม่ก็มีอยู่ สาม จุดนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับเซนเซอร์ของระบบเกียร์ออโต้ของรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีการ รถมีการเหมือนรถผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ